ดีเลยครับ อ่ะแนะนำตัวเองหน่อยไก่ไก่ไก่ขึ้นตัว อ่ะชื่ออะไรลูก
เอ่อเด็กหญิงรมิตาเมืองนอก ชื่อเล่นชื่อแนน
วันนี้มาแข่งขันร้องเพลง โรงเรียนเปิดบ้านโรงเรียนบ้านน้องมา จะร้องเพลงอะไร
รอเพราะรัก
รอพระรักอันนี้เพลงของใครลูก
เพลงของนิรดาวงศ์เทวันอาสยาม
อ๋อชอบเพลงลูกทุ่ง
ไม่ค่อยชอบ
อ๋อแต่ว่าครูให้มาแข่งแต่ก็ร้องได้ อ่ะลองลองลองหน่อยโอเคครับ พร้อมยังลูก หนึ่งสองสาม
จะสักกี่ปี ให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนาน รอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง ขอความรักที่คอยไม้ปองพ่อเนื้อทองของฉัน จะสักกี่ปี ให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมาย จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร โปรดจงเห็นใจอย่าตัดเยื่อใยมีต่อกัน เพราะความรักที่คงมัน ไม่พันไม่แปรแม้สักนาที ก็ต่อไปก็จะเป็นท่อนฮุก
ตอนนี้ว่าไงลูก
ก็รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ เปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ๋าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว จะสักกี่ปี จะรอรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดี่ยว รักคนเดียวน้องจึงต้องรอ
รู้ไหมลองลองแบบมีเสน่ห์ลองแบบน่ารัก คือไม่เครียดนะเออครูชอบนะเออมีคนชมไหมเคยชมไหม เออเพลงน่ะร้องแบบสบายสบาย เสียงลูกแกะลูกคอลูกคอดีลูกเสียงใส อ่ะชื่อเพลงอะไรเมื่อกี้
รอเพราะรัก
รอเพราะรัก เราชื่ออะไรชื่อน้องอะไรชื่อเล่น
ชื่อแนน
ชื่อแนน คนบ้านไหนลูก
คนบ้านดอนม่วงอยู่นู่น
ดอนม่วงตำบล มะค่าอำเภอโนนสูง อ่าขอให้ได้รางวัลมาด้วยลูกเด้อครับสวัสดีครับอ่ะโอเพ่นเฮาบ้านน้องมาครับ